ความสนุกเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆขอบคุณสำหรับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณด้วยใจจริง น้องต้นข้าวครับฝากผลงานแล้วก็ฝากติดตามด้วย
ค่ะ ก็ ฝากติดตามนะคะคอนเสิร์ตของหนูทุกๆคอนเสิร์ตเลยก็จะมี พ่อแม่กลุ่ม เอฟ ซี ต่างๆนะคะที่ ตามไปทุกๆคอนเสิร์ตเลยนะคะ
ใช่ลูก
วันนี้หนูต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในช่องของหนูนะคะทั้งบ้านฟ้าแล้วก็บ้านแดงเลยทั้ง สี่หมื่น คนนะคะแล้วก็ช่องอื่นๆด้วยที่สำคัญเลยค่ะพี่ปิงแม่ๆทางต่างประเทศนะคะทางสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ยุโรปเยอะมาก
ครับ
คิดถึงเมืองไทยนะคะก็ฟังเสียงต้นข้าวไปก่อนนะ
จ้า
วันนี้หนูต้องขอขอบคุณนะคะผอ.โรงเรียนหนูนะคะผอ.สมพงษ์ ท่านเป็นสมาชิกนะคะ อ ของสมาคมกีฬาด้วยนะคะ
นี่
เพราะว่างานนี้จัดขึ้นนะ เป็นของสมาคมกีฬา
ถูกต้องฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะขอบคุณ
พี่เอก นะครับผมพี่เอก
M M T
ใช่
N
เอ็ม ที
M T Group นะคะ
ครับผม
และที่สำคัญเสียงปรบมือให้วงหนูคารามายจ้า แดนเซอร์สวยๆนะคะ แจ็คกี้แดน
นี่นะครับผม
เสียงปรบมือจ้า และที่สำคัญที่สุดนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวกาญจนบุรีจ้า วันนี้นะคะ
ส่ง ครับ
หนูมีเพลงสุดท้ายเป็นเพลงของแม่นะคะมาฝากปิดท้ายของค่ำคืนนี้ของเรานะคะ เชิญรับฟังรับชมนะคะ
โลกเราจะสวยงามด้วยบทเพลงเท่านั้นครับ โลกของผึ้งครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยมากมี แต่ชีวิตดี ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี คิดไกล ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งหกหิน บินลอยอยู่เคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งนกไม่มา ปล่อยพึ่งดังที่สลู พึ่งได้กินใช้บินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มหนำ พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนี ภัยไกล ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งหกหิน บินลอยอยู่เคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งนกไม่มา ปล่อยพึ่งดังที่สลู พึ่งได้กิน ใช้บินเพียงตัว ทางครอบครัวก็
ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ชาวจังหวัดกาญจนบุรี
อ่า
ที่หนูรัก และก็รักหนูด้วยหรือเปล่า ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขทุกๆท่านครับ
เดี๋ยวไปถ่าย ถ่ายรูปด้วยกันนะพี่ปิ๊ง
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน่
ใช
นี่นะครับผม มีความสุขทุกท่านครับ
ค่ะ
นอนหลับขอให้ได้เงิน หมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับ เอ็ม ที Group ขอบคุณสำหรับพี่เอกนะครับผมชุมชนใต้
ค่ะ แล้วก็ วันนี้ต้นข้าวสุปยาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
สวัสดีทุกคนครับ
บ๊ายบาย